ไอ้เหี้ยได้โทรมาทำไมวะ
ใครโทรมาพี่
ฮัลโหลมองได
มึงมีอุ้ยแป๊บหนึ่ง
อะไรวะ ไม่มีว่ะหมดไม่เหลือเลยว่ะไอ้ดำ
สกรู ไม่ใช่กูจะถามมีสกรูขายกูเปล่า
อ่ะอ๋ อสกูมี
กูจะเอา A2 B1 C1
A2 B1 C1 อันนี้เงินเคหรือเงินสด
พอดีน้องใน เงินสดเงินสดน้องในแก๊งกูมันเมื่อกี้เล่นฮาร์ปกับ
เอ้ย
NTR มันลืมพกบูยัดแม่หมดตัว
เอาดีไม่พกบูเลยเหรอ
เออ
เรือพี่เรือผมพี่
บูปืนอะนะ
งงอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยใช่ปืนหายแล้วก็ ไม้หายปากหลามแดงหายมีดหาย จบเลยไอ้สัตว์ไฟเดียว
ไม่พกบูสักอันเลยเหรอวะ
ไม่พก
พี่เจิดลงมาพี่พี่เจิดลงมา
เด็กมันลืม
อะไรวะมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะไม่พกบูสักอันมีแต่ว่ากูมาทำธุระก่อนนะ
มีใช่ไหมสรุปมีใช่ไหม
เดี๋ยวกูไปหาอีกทีเออ
เออทำธุระ โอเคฮะ
กูต้องไปข้ามไปเกาะพ่อค้าไปแลก AED แดง AED แดงแก๊งกูไม่มีเลยหมด
ก็ทำอะไรให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไม่แต่เดี๋ยวมึงถ้าไม่ถ้าสมมติมึงอยู่นู่นเดี๋ยวกูไปเอาที่นู่นก็ได้เดี๋ยวเอาตังค์ไปให้ที่นู่น
เออเสียตรงหา อ่ะเกาะพ่อค้านะเกาะพ่อค้านะ
A2 B1 C1 นะ
เออเอางี้ A เนี่ยฮะเอาแบบไม่ตีใช่ไหม
เอาแต่ตีแล้วดิมีป่ะ
โอ้ถ้าตีแล้วต้องไปตีให้วะ ต้องไปตีวะ
ให้หน่อย A2 A2 B1 C1 แค่นี้
A2 B1 C1 เออ เดี๋ยวถ้ากูตีแตกทำไงเนี่ย เสียพี่ยังไม่ได้พี่เออเดี๋ยวค่อยเอาแบงค์เป็นของพวกเฮียเนี่ยสัตว์เฮีย เฮียดาวไถมันต้องโดน 70M เนี่ย เฮียแล้วแก๊งกูเอเดียไม่มีด้วย มันหางงไม่พกบูได้ไงวะ ของเยอะขนาดนั้นไม่พกบูนะปากหลามแดงไม้แดง ปืนสามไม่พกบู ไอโด
ครับพี่
พี่มีคำถามมึงพกบูปินไหมเนี่ย มึงมีอาวุธอะไรบ้างเนี่ย ไอโด
หกดีพีครับทำไมไม่พกทำไม
มึงมีอาวุธอะไรบ้างเนี่ยมีอาวุธอะไรบ้างเนี่ย
ปืนสามกอนาโนไม้แดงปากแดงครับ
ปืนสามกอร์โนไม้แดงปากแดง
ใช่พี่
มึงพกบูปินป่ะ
พกดิพี่
พกบูอะไร
บัว
เออฉลาด